เพราะว่าเราจะพูดอยู่ตลอดเวลานะครับนะ น้องๆสายตรวจเนี่ยนะเราจะพูดอยู่เสมอว่าเราทำงานโดยยึดประชาชนเป็นศูนย์กลาง แต่เราเนี่ยยึด ประชาชนเป็นศูนย์กลางจริงหรือเปล่านะครับเพราะฉะนั้นถ้าเราจะยึดประชาชนเป็นศูนย์กลางเนี่ยเราก็ต้องมองจากข้างนอกเข้ามาข้างในองค์กรนะครับนะวันนี้เนี่ยในโครงการ Smart Safety Zone เนี่ยเป็นเรื่องที่เอาความต้องการของประชาชนเนี่ยมาแปลเปลี่ยนเป็น รูปธรรมในการปฏิบัตินะครับนะวันนี้เนี่ย งานป้องกันเนี่ยเป็นสิ่งสำคัญ งานป้องกันเนี่ยเป็นงานที่ทำให้เหตุไม่เกิดนะครับแต่เมื่อเหตุมันล้นมามันเกิดก็ต้องมาสู่งานสืบสวน นะซึ่งงานสืบสวนเนี่ยท่านผบตรเนี่ยท่านก็ได้มีการอบรมในเรื่องของนักสืบมีนักสืบ ห้าจี นะครับอยู่ตลอดนะครับวันนี้ก็มีการอบรมอยู่ที่หนองสาหร่ายนะครับซึ่งก็เพิ่งเสร็จสิ้นไปนะครับ และเพราะฉะนั้นในส่วนของ Smart Safety Zone เป็นแนวทางการป้องกันนะครับโดยใช้ เครื่องมือโดยใช้เทคโนโลยีแน่นอนนะครับมันอาจจะไม่ได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ในวันนี้แต่มันต้องเริ่ม นะครับมันอาจจะไม่ได้ ครบทั้งพื้นที่เพราะเรามีงบประมาณจำกัด นะครับนะแต่เราต้องเรียนรู้นะครับว่ายังไงก็ต้องบอกทุกคนว่า ยังไงในห้าปีจากนี้ไปนะครับรูปแบบของการทำงานเนี่ยท่านต้องอยู่กับเทคโนโลยีแบบนี้ นะครับนะแล้วเราต้องใช้ให้เป็น นะครับนะวันนี้หลายคนอาจจะบอกว่าไม่อยากรับรู้นะเราก็ทำอยู่แล้วนะครับแต่เมื่อท่านลองมาทำดูนะครับนะพอท่านเริ่มเรียนรู้เริ่มเป็นกับมันนะเริ่มเข้าใจท่านก็จะไปต่อยอดแล้วไปใช้งานได้นะครับนะเพราะฉะนั้น วันนี้ในเรื่องของการอบรมวันนี้ก็เป็นการถ่ายทอดนะครับความรู้ถ่ายทอดการใช้เครื่องไม้เครื่องมือนะครับเทคโนโลยีต่างๆนะครับทั้งในส่วนของคณะทำงานในส่วนของทาง ผู้มีความรู้นะครับคณาจารย์ต่างๆนะครับซึ่ง ผมเองก็พยายามจะใช้แค่สองวันนะฮะเพื่อไม่กระทบเวลาของทุกคนเยอะนะครับแต่ว่าเมื่อสักครู่นี้ก็ต้องดูจาก การทำ pre-test ซึ่งท่านผบตรท่านเน้นเรื่องการทำ pre-test กับ post-test นะครับนะเพราะฉะนั้นวันนี้ทำ pre-test เนี่ยนะมีจำนวนไม่ผ่านเนี่ยเยอะมากนะครับเพราะฉะนั้นวันนี้ทั้งวันเนี่ยนะครับขอให้ท่านตั้งใจเพราะว่า post-test เนี่ยท่านต้องผ่านนะครับท่านผบท่านบอกว่าถ้าไม่ผ่านก็มาอบรมใหม่ นะครับนะเพราะฉะนั้นนะถ้าน้องๆไม่ผ่านนะครับนะผมก็ต้องจัดอบรมเฉพาะคนไม่ผ่าน นะขึ้นมาอีกชุดหนึ่งนะครับก็ต้องเอาอบรมแยกมาอีกชุดหนึ่งนะครับนะเพราะฉะนั้นวันนี้ในเรื่องของทฤษฎีนะฮะเราจะมีการทดสอบอีกครั้งหนึ่งนะครับคือ คะแนนเนี่ยนะไม่ได้เป็นตัวชี้วัดทั้งหมดนะครับเเราไม่ได้สอบแข่งขันกับใครเราไม่ได้สอบเพื่อจะเป็นที่หนึ่งนะแต่เราต้องรู้นะครับเพื่อจะเอาไปใช้งานได้ นะครับเพราะงานตำรวจเนี่ยมันเป็นงานที่ที่ต้องรู้และเอาไปใช้งาน นะแต่ไม่ใช่เป็นการสอบเพื่อจะเป็นที่หนึ่งนะครับแต่ว่าถ้าท่านสอบได้เช่นยี่สิบท่านได้สองเนี่ยอย่างนี้ถือว่าท่านไม่รู้เลยนะครับนะเพราะฉะนั้นเดี๋ยวในช่วงเย็นนะครับนะก็ขอให้วันนี้ตั้งใจ นะครับนะเรียนรู้เดี๋ยววิทยากรก็จะบรรยายไปนะครับนะก็ขอให้ตั้งใจนะครับไม่ต้องไปอ่านอะไรมากดูทำความเข้าใจนะครับนะแล้วก็ทำ post-test นะครับนะ อย่างน้อยต้องผ่านเกณฑ์นะครับนะถ้าท่านไหนไม่ผ่านเกณฑ์ก็ต้องเอามาอบรมใหม่รอบหนึ่งนะครับนะเพราะฉะนั้นขอให้ตั้งใจนะครับเราใช้เวลาแค่สองวัน นะเพราะฉะนั้นในเรื่องของ มาตรการวันนี้นะครับวันนี้เป็นสามสนนะครับเพราะอะไรครับเพราะเรามีงบประมาณแค่นี้นะครับนะเพราะฉะนั้นในปีหน้านะงบประมาณก็จะได้มากกว่านี้นะครับแต่ปีนี้เนี่ยสามสนเนี่ยเป็นสนที่เริ่มต้นนะครับแล้วเป็นเริ่มต้นครั้งแรกของสำนักงานตำรวจแห่งชาตินะครับนะเพราะฉะนั้นวันนี้ทำไปปรับไปทำไปปรับไปนะครับนะเพราะฉะนั้นก็เดี๋ยวฝากทุกท่านนะครับน้องๆนะครับช่วยกัน ตั้งใจนะครับแล้วก็พรุ่งนี้อีกวันหนึ่งนะครับพรุ่งนี้ผมก็จะมาทำพิธีปิดนะครับนะแล้วก็จะแวะมาเยี่ยมนะครับก็เดี๋ยวฝากนักทำงานนะครับช่วยดูด้วยนะครับฝากท่านรองกำพลฝากผู้กำกับเต้นะครับนะแล้วก็